แป๊บเดียวอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว แต่ว่าก็ยังสวยอยู่ค่ะ มุมนี้สวยมากเลย มีคนมาถ่ายรูป เยอะ เขากำลังยืนถ่ายรูป เช็คอินที่นี่กัน คนต่างจังหวัดสงสัย ด้านล่างก็จะมีเสียง เรือขลุกขลักขลุกขลัก แต่มองไม่เห็นเรือ โอ้ลอยต้นไม้บัง สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามานั่งคุยกันที่ เขามัสซีจังหวัดชุมพรนะคะ จุดชมวิวค่ะ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟค่ะ ป้าก็จะมาเล่าเรื่องที่ว่า ที่เข้าไป ถ่ายคลิปที่วัดหนึ่งอ่ะ ที่ว่าอยู่ข้างถนน ลงใต้อ่ะ จะมีหน้าผาสวยมากเลยเข้าไปถ่าย แต่ทีนี้มันเป็นตอนเย็นแล้วใช่ไหม ก็ถ่ายเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ ได้คลิปช็อตทีละนิดทีละนิด ตอนหลังก็ เจอพระตีระฆังตอนเย็นอ่ะก็ถามพระว่าขึ้นไปถ่ายบนถ้ำนั้นได้ไหม พระก็บอกว่าได้ แต่ว่ายุงเยอะนะ ป้าก็ขึ้นไปแล้วก็ มันมีถ้ำก็ บันไดมันหลายขั้นนะป้าก็เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยแล้วก็ หอบ แล้วมันก็เป็นช่วงเย็นอ่ะ เดินขึ้นไปถึงปากถ้ำตรงนั้นก็ ยุงโหยมันลุมมันหามเลยอ่ะ ปัดไม่ไหวเลยวันนั้น ใส่ผ้าแบบครึ่งหัวเข่าอ่ะ หลังก็ได้แค่ปากถ้ำมันก็ถ่ายไว้ แต่ว่าไม่รู้ เดี๋ยวป้าหาดูว่าลบออกไปยัง แต่ว่ามันยังมีคลิปที่ว่าในสวนที่ว่าป้าไปหลงนะ หาเจอแล้วมันอยู่ในโทรศัพท์อีกเครื่องนึง ป้า เห็นแล้วถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตไว้ เดี๋ยวค่อยตัดต่อ ให้ลูกสาวตัดต่อให้ ตรงวัดที่ว่าป้าไปถ่ายที่ว่าจะเอาคลิปตรงนั้นใช่ไหม มันจะเป็นแบบมีถ้ำซ้ายมือ แล้วก็เดินวนไปขวามือ ป้าก็วนไม่ไหวเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นอ้อมเขาไปอีก แล้วทีนี้ <laughs> มีคนเยอะวันนี้คนมาเที่ยวเยอะวันเสาร์ ป้าก็เลยถอยไม่ไปดีไม่ขึ้นไปดีกว่าเพราะว่ามันตามเขามันจะมืดแล้วไง5 โมงกว่า ยุงก็ชุมมากเลยป้าก็ถอยว่ากลับลงมาก็เห็นยังมีแสงอยู่ ป้าก็เลยเข้าไปทางด้านหลังนะคะด้านหลังมันจะเป็นแบบหมู่บ้านสมัยก่อนเขาเรียกว่า ขุนกระทิงหรือว่าถ้ำสิงอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นสวนทุเรียนเจริญมากแล้ว แต่ว่าถนนก็มันจะมีบางช่วงใช่ไหมคะที่ว่า ลาดคอนกรีตบ้างก็มีแล้วก็เป็นถนนในสวนที่ว่า แบบเป็นดินน่ะ ป้าขับรถ วนอยู่ตั้งนานวนแต่ว่าก็ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่า ไม่คิดว่าจะหลงไง พอตอนหลังเริ่มประมาณ6 โมงแล้ว6:04 อ่ะป้ามองนาฬิกา แต่ป้าเอา โทรศัพท์อีกเครื่องถ่ายใช่ไหมเพราะว่าเครื่องนี้แบตมันหมดไงเครื่องหลักเนี่ยเครื่องที่ว่าถ่ายสำหรับ ถ่ายคลิปเนี่ย ตอนหลังก็ เที่ยววนวนก็ยังอารมณ์ดีอยู่นะ นู่นนี่เจออะไรก็ถ่ายไปเรื่อยต้นทุเรียนลูกทุเรียนดอกไม้ เข้าไปเรื่อยเข้าไปลึก ลึกจนแบบว่า ไม่รู้ออกไหนต่อออกไหน ตอนหลังก็ เข้าไปในสวนนั้น สวนนั้นจะเป็นสวนทุเรียนสวนยางอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะเป็นถนนแบบเหมือนฝนตกอะถนนมันเละๆใช่ไหม มีรถชาวบ้านแบบเหมือนรถ คนสวนอะไรเงี้ยรถที่ว่าเขาทำสวนอะรถกระบะอะไรเงี้ย เก่าๆอะ เขา ก็ปาดนะของป้ารถแบบนี้ด้วยมัน ป้าก็ยังถ่ายอยู่ในคลิปนั่นแหละก็ลองดูนะ ลองเข้าไปดู นั่นแหละกว่าจะได้ออกมาก็เดี๋ยวก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องก็แล้วกันป้านี่ เจอคลิปพอดีก็เลยแบบว่า ก็เลยมาพูดคุยกันอะที่ หาสถานที่ที่ว่าสวยๆหน่อย มาชมนะชมสถานที่ เห็นหน้าป้าเปล่าก็ไม่รู้แสงแดด หัวเหม็งนะ โอ้สถานที่บริเวณนี้ก็เนี่ยค่ะจุดชมวิว ของจังหวัดชุมพร ก็สวยนะสวยมาก สวยมากแต่ว่าป้าถ่ายกล้องหน้าก็ไม่ ถ่ายกล้องหน้าอยู่ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวเยอะเหมือนกัน ว่าค่ะวิว ก็มีเด็กๆมีครอบครัวพาเด็กๆมา กลัวถ่ายติด ยี่ห้อกาแฟค่ะ เนี่ยค่ะ อันนู้นก็จะเป็นแบบว่าบนเนินนะคะ น่ะเนินที่ว่าคนมาเที่ยวมีเจ้าแม่กวน <coughs> มีเจ้าแม่กวนอิม มีคนมาเที่ยว ด้านล่างนี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เสียงเรือเสียงอะไรดังกุกขักกุกขักข้างด้านล่าง เนี่ยก็เป็นบรรยากาศ เนี่ยค่ะ บรรยากาศที่ว่า ร้านกาแฟ แล้วก็เนี่ย อยู่ตรงนี้สวยนะ สวยมากวันนี้อากาศท้องฟ้า โอเคเลยวันนี้ท้องฟ้าสวย วันนี้ป้าก็แค่นี้ก่อนนะคะ เชิญติดตามรับชมคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะเข้าไปทางนี้ กล้องไม่โฟกัสอีก ทีนี้เราก็จะมาถ่ายตรง สวนทุเรียนทางเข้า ปากถ้ำอีกที่หนึ่งค่ะ ในบริเวณ ขุนกระทิงเนี่ยค่ะ สำนักสงฆ์ถ้ำกระทิงทองค่ะ เจอทุเรียนก็ถ่ายทุเรียนก่อนนะคะ เห็นไหมคะ สวนทุเรียนเขากำลัง โยง กิ่งนะคะ ก็ดกนะ น่าจะตัดไปแล้วบ้าง ต้องขับมาแบบงงๆนะคะ <laughs> ดูสิว่าจะไปออกตรงไหน ขุนกระทิงแต่ว่านี่มันจะ สรุปก็มีถนนให้ขับก็ขับไปเรื่อยค่ะหลงค่ะ ออกทางลัดแน่เลยทางนี้ ตรงไป <laughs> มาผจญภัยไปด้วยกันจ้า ดูซิว่าจะออกไหน เข้าป่าเข้าดงกันค่ะ มันสวนเพื่อนแล้ว นั่นมันหลงอยู่ในนี้ มันหลงอยู่ใน บ้านถ้ำสิง ใช่ปะ บ้านห้วยแก้วบ้านถ้ำสิง นี่ขนาดหลงยังมาแวะถ่ายต้นไม้ข้าง <laughs> ดอกไม้ข้างทางอยู่แล้วก็เนี่ย เห็นก็สวยนะ โมง 4 นาทีแล้ว 6:04 ภาพ เบลอหรือเปล่า น่าจะเจอทางออกแล้วนะคะเพราะว่ามีรถคันใหญ่ๆวิ่งอยู่ข้างหน้าค่ะ โอเค ยามค่ำค่ะมุ่งหน้ากลับ ก็ไปหลงสักไกลเลยนะคะเนี่ย จริงๆแล้วมาวัดนี้แต่ว่า หลงออกไหนออกไหน มันมุ่งหน้ากลับชุมพรค่ะ ก็มาถึงสี่แยกหอนาฬิกาชุมพรนะคะ ทางขวามือจะไปปากน้ำ ซ้ายมือจะเข้าตลาดค่ะ